ที่เป็นข่าวกีฬาฟุตบอลไทยบายชีสไตล์ประจำวันที่ สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเที่ยงวันนี้กันครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยในช่วงของเที่ยงวันนี้ ด่วนเลยนะอันดับโลกทีมชาติไทยพุ่งขึ้นอีก สาม ขั้นแซงกัวเตมาลาในครั้งนี้เป็นที่เรียบร้อยโดยทีมชาติไทยนะผมขยับอันดับขึ้นอีกครั้งหลังจากที่เกมเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด รอบคัดเลือกหลังจากที่เปิดบ้านเอาชนะไชนีสไทเปจากไต้หวันในครั้งนี้ไปได้ถึง สองต่อศูนย์ จากชัยชนะดังกล่าวทำให้ช้างศึกได้คะแนนฟีฟ่าแรงกิ้งเพิ่มเป็น หกจุดเจ็ดหนึ่ง คะแนนจากอันดับที่ หนึ่งพันสองร้อย ยี่สิบสองจุดสองศูนย์ คะแนนรวมแล้วเป็น หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบแปดจุดเก้าหนึ่ง คะแนนส่งผลให้ทัพช้างศึกทีมชาติไทยขยับจากอันดับ หนึ่งร้อยหนึ่ง ของโลกกลับสู่ท็อป หนึ่งร้อย อีกครั้งหลังจากที่เคยหล่นลงมาเมื่อช่วงเดือนกรกฎาคมจากเกมที่แพ้เติร์กเมนิสถานเป็นต่อสามอย่างไรก็ตามผลการแข่งขันเกมอของอล่าสุดของวันนี้กัวเตมาลาเข้าทางทีมชาติไทย เมื่อพวกเขาบุกไปเสมอกับชูรินาม หนึ่งต่อศูนย์ ในการแข่งขันฟุตบอลโลกนะฮะรอบคัดเลือกโซนคอนคาเคฟซึ่งนั่นก็ส่งผลให้กัวเตมาลาเนี่ยคะแนนอันดับโลกติดลบไปมากถึง ลบ สองจุดห้าศูนย์ คะแนนส่งผลให้ทัพช้างศึกทีมชาติไทยอันดับโลกพุ่งพรวดขึ้นสาม อ่า สามขั้นนะฮะแซงกัวเตมาลาขึ้นไปรั้งอันดับที่ เก้าสิบแปด ของโลกเป็นที่เรียบร้อยและก็ยังคงมีโอกาสไต่อันดับขึ้นไปอีกหากว่าสามารถบุกไปเอาชนะไต้หวันในเกมนัดต่อไปในครั้งนี้เพิ่มเติมได้ โดยสำหรับโปรแกรมนัดต่อไปของทางฝั่งมาซาอิชิอินั้นจะนำทัพช้างศึกทีมชาติไทยบุกไปเยือนทีมชาติไต้หวันวันที่ สิบสี่ ตุลาคมเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาของประเทศไทยก็เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไร ฝากไปติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์ทีมชาติไทยในยุคของอิชิอิกันด้วยนะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงหมายถึงใครนะอิชิอิเปิดสาเหตุเรียกสันติภาพและก็ทรงวุฒิเพราะว่านักเตะที่ต้องการอยู่ไกลเมื่องานนี้หมายถึงใครนะฮะเมื่ออิชิอิเปิดสาเหตุที่เรียกสันติภาพจันง่อมและก็ทรงวุฒิไข้ควรบอกว่าเพราะนักเตะที่ต้องการนั้นอยู่ไกลซึ่งมาซาอิชิอิหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยเผยเหตุผลที่เรียกสันติภาพจันง่อมและก็ทรงวุฒิไข้ควรซึ่งเป็นผู้เล่นแนวรับทั้งคู่เนี่ยมาเสริมทีมเพื่อจะลุยศึกเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด รอบคัดเลือกกรุ๊ปดีนัดที่สี่พบกับทีมชาติไชนีสไทเปวันที่ สิบสี่ ตุลาคมนี้ทัพช้างศึกเอาชนะไชนีสไทเปในช่วงนัดที่แล้วไป สองต่อศูนย์ โดยหลังเกมดังกล่าวอิชิอิก็มีแผนจะเรียกผู้เล่นเพิ่มเติมเข้ามาก่อนที่จะเรียกสันติภาพจันงอมและก็ทรงวุฒิใคร่ควรสองผู้เล่นแนวรับเข้ามาเสริมทีมซึ่งทั้งคู่นั้นเข้ามาสมทบกับทีมและก็ออกเดินทางไปที่ไชนีสไทเปเป็นที่เรียบร้อย ขณะเดียวกันก่อนออกเดินทางมาสดาอิชิอิถูกเรียกและก็ถูกถามถึงเหตุผล ที่เรียกสองผู้เล่นหน้าใหม่เข้ามาเสริมทีมและการเตรียมความพร้อมก่อนที่จะเยือนกับไชนีสไทเปไปว่าหลังจากที่เราแข่งจบแมตช์แรกด้วยความที่ไม่มีเวลามากมายนักเราเองนั้นก็ได้มีการแบ่งผู้เล่นเพื่อจะฟื้นฟูร่างกายและก็อีกชุดได้ฝึกซ้อมบ้างจากการที่เราไปมีเวลาอีก สองถึงสาม วันในการลงแท็กติกอีกครั้งการที่โค้ชไชนีสไทเปบอกว่าจะเปิดเกมรุกมากขึ้นผมอยากจะให้เป็นแบบนั้นในครั้งนี้เพิ่มเติมด้วยเพราะหากว่าเขาเล่นเกมรุกมากขึ้นก็จะเป็นการเปิดพื้นที่ทำให้เรานั้นลุยมากขึ้นเหตุผลที่เรียกนักเตะสองคนนี้ทั้งสันติภาพและก็สมวุฒิใคร่ควรเนี่ยเข้ามาเพิ่มเติมนั้นเพราะว่าเป็นผู้เล่นที่คุ้นเคยกันอยู่แล้วและก็สามารถเรียกเข้ามาในครั้งนี้ได้เลยเพราะว่านักเตะบางคนไม่สามารถจะเข้ามาได้หรือว่าอยู่ไกลทำให้เรานั้นไม่ได้เรียกมาได้รวมถึงการเรียกสองคนนี้ผมคิดว่ามันมีความคิดในใจอยู่แล้วว่าจะให้เขานั้นลงเล่นตำแหน่งไหนบ้างหลังจากนั้นเองเราต้องการสามแต้มทุกเกมเพราะว่าด้วยเกมกับเติร์กเมนิสถานเราเองนั้นไม่สามารถทำได้ทำให้เราเองต้องมาทดแทนในส่วนที่เราไม่สามารถที่จะเก็บแต้มจากนัดนั้นได้แม้ศรีลังกาจะชนะเติร์กเมนิสถานมาได้แต่ผมอยากจะโฟกัสกับทีมของเรามากกว่าซึ่งแน่นอนว่าเกมต่อไปพวกเขายังคงยังได้เจอกันอีกเราต้องเ, เน้นทีมที่เรานั้นมีมากกว่าในเวลานี้เราต้องเก็บสามแต้มให้จงได้โดยสำหรับโปรแกรมนัดต่อไปมาสดาอิชิอิจะนำทัพช้างศึกทีมชาติไทยบุกไปเยือนทีมชาติไต้หวันในวันที่ สิบสี่ ตุลาคมเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาตามเวลาของประเทศไทยก็ฝากไปให้กำลังใจและก็ไปร่วมเชียร์ทีมชาติไทยในครั้งนี้กันด้วยนะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงผู้ว่าการกีฬาแห่งประเทศไทยเยี่ยมชมแคมป์ซ้อมฟุตซอลหญิงไทยนะ เมื่อวันศุกร์ที่ สิบ ตุลาคมที่ผ่านมาณอาคาร เอฟ เอ Thailand ดอกเตอร์ก้องศักดิ์ยอดมณีผู้ว่าการกีฬาแห่งประเทศไทยเดินทางเข้าเยี่ยมชมการฝึกซ้อมของฟุตซอลหญิงทีมชาติไทยพร้อมกับมอบกระเช้าให้กำลังใจนักกีฬาและก็ทีมงานโดยมีบิ๊กป๋อมอดิศักดิ์เบญจสิริวัลอุปนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย ฝ่ายฟุตซอลและก็ฟุตบอลชายหาดนายกฤษดาสัจกุลผู้จัดการทีมโค้ชโอธนทรสันทนประสิทธิ์หัวหน้าผู้ฝึกสอนรวมไปถึงสตาฟโค้ชและก็นักกีฬาทุกคนร่วมให้การต้อนรับอย่างดีโดยดอกเตอร์ก้องศักดิ์ยอดมณีเปิดเผยบอกว่าตอนนี้นักฟุตซอลหญิงทีมชาติไทยทุกคนอยู่ในช่วงเก็บตัวฝึกซ้อมอย่างเข้มข้นเพื่อเตรียมลุยศึกฟุตซอลโลกสมัยแรกซึ่งถือเป็นหน้าประวัติศาสตร์และก็เกณฑ์เกียรติประวัติวงการกีฬาไทยการเตรียมการครั้งนี้ยังคงต่อเนื่องไปจนถึงการแข่งขันซีเกมในครั้งนี้เพิ่มเติมด้วยซึ่งน้องๆต้องมีความอดทนและก็แข็งแกร่งเนื่องจากว่ามีทัวร์นาเมนต์ใหญ่ติดต่อกัน หลังจบฟุตบอลฟุตซอลชิงแชมป์โลกไม่ถึงสัปดาห์ก็จะลงแข่งซีเกมต่อทันทีโดยการกีฬาแห่งประเทศไทยจะเข้ามาช่วยในด้านของวิทยาศาสตร์การกีฬาทั้งภาโภชนาการการฟื้นฟูร่างกายและการเตรียมความพร้อมในการช่วงรอยต่อหลังจากที่ World Cup ซึ่งก็เป็นช่วงสำคัญเป็นอย่างมากดร.ก้องศักดิ์ก็ได้กล่าวเอาไว้โดยสำหรับฟุตซอลและก็ หญิงทีมชาติไทยถือเป็น All Time Champion นะฮะโดยเจ้าของเหรียญทองซีเกมรวมแล้วห้าสมัยตั้งแต่ปี สองพันเจ็ด สองพันสิบเอ็ด สองพันสิบสาม สองพันสิบเจ็ด และก็ สองพันยี่สิบเอ็ด ในขณะนี้ก็เป็นว่างานนี้ฝากไปให้กำลังใจและก็ไปร่วมเชียร์พวกเขากันด้วยนะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงสองผู้เล่นแนวรับทีมชาติไทยได้เปิดเผยก่อนออกเดินทางไปเยี่ยมไชนีสไทเปโดยสันติภาพจันง่อมและก็สรุงคารพรหมสุภะสองผู้เล่นแนวรับของทีมชาติไทยได้กล่าวก่อนที่จะออกเดินทางไปเยือนไชนีสไทเปเพื่อที่จะลงแข่งขันศึกเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด รอบคัดเลือกรอบสามกรุ๊ป บี นัดที่สี่วันที่ สิบสี่ ตุลาคมนี้โดยเจ้าเก่งแบ็คขวาจากสโมสรชลบุรี เอฟ ซี เปิดเผยครั้งนี้บอกว่าพวกเราเนี่ยพร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วโดยเทคนิคของโค้ชและก็นักเตะที่มีอยู่ทุกคนพร้อมเต็มที่แล้วผมเองนั้นก็รู้สึกดีใจทุกครั้งที่ได้ติดทีมชาติและก็ดีใจที่จะได้รับใช้ชาติในครั้งนี้ส่วนตัวแล้วก็พร้อมเสมอเมื่อโค้ชเรียกเข้ามาทุกอย่างอยู่ที่โค้ชด้วยครับว่าจะลงเล่นแท็กติกแบบแผนยังไงผมมีหน้าที่ทำตามโค้ชจริงๆผมเองนั้นถนัดแบ็คขวาแต่ว่าก็เคยเล่นแบ็คซ้ายมาในครั้งนี้ด้วยแต่อยู่ที่โคราชนะว่าจะให้ลงเล่นตรงไหนเกมนี้เป็นเกมเยือนเรานั้นรู้อยู่แล้วว่าจะต้องไปเก็บสามแต้มให้จงได้สันติภาพได้กล่าวปิดท้ายส่วนนั้นเจ้าเหน่งเองกองหลังจากสโมสรสุโขทัย เอฟ ซี ได้เปิดเผยบอกว่าหลังจากที่เราได้มีเวลาฟื้นฟูร่างกายและก็ได้ซ้อมในช่วงเช้าที่ผ่านมาถือว่าทุกคนนั้นพร้อมที่จะเดินทางไปเยือนไชนีสไทเปแล้วเราได้แก้ไขข้อผิดพลาดและก็เตรียมแผนมาอย่างดีผมคิดว่าเราจะทำออกมาได้ดีอย่างแน่นอนครับผมเองก็ไม่ได้กังวลที่โค้ชไชนีสไทเปบอกว่าจะเป็นการเปิดเกมรุกมากขึ้นเพราะเราเนี่ยเตรียมตัวมาอย่างดีทั้งเกมรุกและก็เกมรับทีมของเรามีวิธีการที่จะรับมือพวกเขาจากการที่ได้สเกลกันในครั้งนี้เป้าหมายในเกมนี้คือต้องเก็บสามแต้มทุกคนจะพยายามเล่นกันอย่างเต็มที่ครับสรงคารด้วยกราบปิดท้าย สำหรับโปรแกรมการแข่งขันนัดต่อไปของทีมชาติไทยจะออกไปเยือนไชนีสไทเปศึกเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด รอบคัดเลือกรอบสาม กลุ่ม บี นัดที่สี่ วันอังคารที่ สิบสี่ ตุลาคม เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ตามเวลาของประเทศไทย ณ สนามไทเปมูนิสิปอลสเตเดียม ถ่ายทอดสดทางช่องไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง YouTube พี จี Sport และก็แอปพลิเคชัน Television Now นะ และนี่ก็เป็นที่ในข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by อิชิอิสไตล์ประจำวันที่ สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ